ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผมนะครับ ครับเรามาศึกษามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิค มาดูการทำงาน มาดูรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นทุยฟรีสไตล์นะครับ ก็เป็น before after นะครับก่อนหวีนะครับอ๊อดใช้หวีรอง หรือการใช้เป็นนะครับ scissor หรือเป็นลักษณะของ scissor over comb ความหมายก็คือการที่เราใช้หวีรองกรรไกรเพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ เทคนิคตรงนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านลองเข้ามาศึกษา หรือมาพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการของทาง KTO Academy ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เรามาศึกษาหรือพัฒนาเอาหลักการต่างๆ อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบหรือแขนงของเสริมสวยที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปนะครับ 4 ช่องทาง ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรี ครับมาคุยกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกที่อ๊อดใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือการแซกลักษณะของผม ความหมายก็คือการโค้งมนในลักษณะของจรนะครับปลายลายชายแนวที่เราคัด หรือการตัดหรือการไล่หรือลักษณะของกรอบของทรง เราไล่หรือเก็บลักษณะของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคอเคลียร์อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานหรือการเอาแนวทางในรูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยนะครับหรือเป็นทุย hair ฟรีสไตล์จากขอบลายชายแนว ที่เราใช้กรรไกรดิวหรือแซกลักษณะของผม ปลายลายชายแนวที่เราเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู กรอบลายชายแนวที่เราคัดหรือการโค้งมนตามโหนกผม ปลายลายชายแนวที่เราดึงหรือการแซกหรือการโค้งหรือเก็บลักษณะของรายละเอียด อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของอ๊อดสมจิตนะครับหรือดิสปาร์กดีเสร็จแล้วอ๊อดมาใช้หวีรองหรือการยกหรือการตั้งฉากนะครับหรือลักษณะของการไล่ทรงปลายลายชายแนวที่เราดึงเข้าหาการโค้งมนหรือการวางฉากในกึ่งของพีระมิดขอบปลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับหรือแซกลักษณะของผมปลายลายชายแนวที่เราดูลักษณะของโหนกผมนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานหรือการวางลักษณะของฐานผม ความหมายก็คือฐานก็คือปลายลายชายแนว ในโซนของซีกล่าง ที่เราต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ จากนะครับตอนแรกนะครับผมน้องนางแบบนะครับเขามีเนื้อผมนะครับที่ยาวนะครับ หรือหนาลงมานะครับ ศีรษะ โครงสร้างหรือหัวเขาแบนพอเรามาคัดเรามาตัดนะครับเขาต้องการให้ศีรษะทุย สิ่งแรกก็คือการเก็บในลักษณะของชายผม ความหมายก็คือปลายลายชายแนวชายผมเนี่ยเราต้องเก็บให้ลักษณะของ smooth ก็คือการเนียนนะครับหรือการแนบ อันนี้จะทำให้ปลายลายชายแนวก็ออกมาลักษณะของงานพลิ้วหวานนะครับ ส่วนอ๊อดเก็บในลักษณะโซนของโหนกหลัง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างหรือสีละหรือหัวเขาออกมาลักษณะของความทุยนะครับ ส่วนการดึง การโค้งหรือการเก็บ หรือการไล่หรือลักษณะของการเก็บในลักษณะโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนว หรือลักษณะของโหนกหลัง ที่เราต้องการในศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือสีละหรือหัวข้อทุย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนออสเก็บในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้ว เราขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ pattern ที่เราวางกรอบไว้ ความหมายก็คือการที่เราใช้หวี ใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม ขอบลายชายแนวที่เราตั้ง หรือการวางฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ให้ออกมาลักษณะของงานเด่น หรือลักษณะของงานพลิ้วหวาน อันนี้ก็คือหลักการในการทำงาน ส่วนการเก็บในลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวหรือโหนกผม จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวหรือโหนกผมเนี่ยเขาออกมาได้ทุย ส่วนออสเก็บลักษณะของหลังหู หรือลักษณะของคอเกียร์อันนี้ก็คือการ ครับหลังจากที่เราเก็บขอบลายชายแนวในส่วนของซีกหลังหู เราก็มาโค้งมนนะครับ หรือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของจร เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของจรเนี่ยออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ ส่วนการทิมการเล็มหรือการโค้งมนตามรูปกรอบต่างๆ อันนี้ก็คือการเก็บรายละเอียด ส่วนโซนของซีกด้านหลัง ที่ออสคัด <coughs> หรือการปัดนะครับ ไปในโซนของซีกด้านหน้า ส่วนปลายลายชายแนวในโซนของโหนกผม ส่วนโหนกหลังหรือดึงหรือโค้งหรือการไล่หรือเก็บ ครับส่วนโหนกหลัง <coughs> เราต้องการให้ศีรษะโครงสร้างหรือหัวก็ทุย อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนออสพลิกมือหรือสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวก็ปัด หรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวจะเห็นนะครับ ปลายลายชายแนวที่เราคัดตัดออกมาที่เราพลิกมือจะปัดหรือเสยออกมาได้สวยงาม อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนออสนะครับใช้กรรไกรหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของโซนของซีกด้านข้าง ความหมายก็ทีบางครั้ง ปีกลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างที่เขาบาน เราควรจะต้องคัดหรือเก็บลักษณะของกรอบทรงกว่าปลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผม ตลอดจนถึงโซนของซีกด้านล่าง หรือกรอบลายชายแนวในโซนของโหนกผม ที่เราใช้หวีรองหรือใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดที่เราดึงนะครับ หรือการโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนว จะเห็นนะครับศีรษะ โครงสร้าง สีละลายแนวหรือหัวเขาออกมาได้ทุย อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน หรือการวางรูปแบบในกึ่งลักษณะของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของทุย หรือเป็นทุยฟรีสไตล์ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนานะครับ หรือเอาแนวทางของงานคัดหรืองานตัดนะครับ ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ <coughs> กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จบงานอ๊อดมาดึงในโซนของซีกด้านหน้าที่ดึงเข้าหาตัว เพื่อสร้างการปัดลายชายแนวหรือการดึง หรือการไล่ในโซนของซีกด้านหน้า ให้ปัดเข้ามาหาตัวเซ็นทรัล ตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะ ส่วนขอบลายชายแนวในโหนกผม โครงสร้างสรีระลายแนวหรือการโค้งมนตามโครงสร้าง อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนอ๊อดใช้กรรไกรโค้งนะครับ ตามสรีระลายแนวหรือการเจาะหรือการแซกลักษณะของผม กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผม ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของที่เราดึงเข้าหากึ่งกลาง อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการดิวการเจาะเราต้องการลดน้ำหนักของเส้นผม เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้พลิ้วหวาน อย่าลืมนะครับ ศีรษะ โครงสร้าง สรีระ ลายแนวหรือโหนกด้านหลัง เขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราคัดนะครับ เราควรจะต้องตัดให้โค้งมนนะครับ ให้เข้ากับโครงสร้างสรีระลายแนว อันนี้ก็คือหลักการในการทำงาน ครับ วันนี้ผมและทีมงานก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือตลอดจน FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy กันอยู่ เสร็จแล้วเรามาเก็บหรือมาเช็คในโซนของโหนกหลัง ความหมายก็คือการหวีปัดหรือการดึงเข้ามารวมในตัวลักษณะ center หรือโหนกในโซนของซีกด้านหลัง หรือขอบลายชายแนวในลักษณะของ crown area เสร็จแล้วอ๊อดมาพลิกมือหรือมาสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง กรอบลายชายแนวในโซนของโหนกผม ปลายลายชายแนวในตัว center หรือกึ่งกลาง อันนี้ก็คือตัวเชื่อมต่อหรือการเช็คหรือเก็บลักษณะของทรง ส่วนการไล่หรือการปัดไปในโซนของโหนกหลัง ตลอดจนถึงกรอบลายชายแนวจะออกมาได้ปัดหรือเสยนะครับ ออกมาได้สวย จบงานนะครับ อ๊อดมาโบลนะครับ หรือมาไดร์ หรือมาเป่าเซต <coughs> หรือมาจัดทรงนะครับ ในแนวของทุยหรือเป็นทุยฟรีสไตล์ ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับนะ สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ลองศึกษาลองพัฒนานะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอกม FSOMJIT อ๊อด สมจิตต์นะครับ หรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนนะครับทางช่องเรียวนะครับ หรือลักษณะช่อง YouTube ตลอดจนถึงช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เช่นกัน ส่วนทางช่องเรียวนะครับที่อ๊อดแพนหรือแชร์นะครับ อาจจะเป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงานแข่ง ที่อ๊อดเคยเป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรี หรือเป็นแชมป์ผมหญิง หรือเป็นแชมป์ผม hair ฟรีสไตล์ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ออกมานะครับ อันนี้อ๊อดเป็นตัวแทนของช่างผมหญิงหรือนะครับไปแข่งผมที่เวโรนาที่อิตาลี อ๊อดนำพานะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงาน เอาความรู้หรือแขนงกึ่งของเสริมสวย ที่อ๊อดแพนหรือแชร์นะครับ ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday จบงานจะเห็นนะครับ ศีรษะ โครงสร้างหรือสรีระหรือหัวโคทุย แล้วอ๊อดยังมีทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube อ๊อดมีการแพนหรือแชร์ไปประมาณสัก 1,300 EP นะครับ เพื่อนน้องหรือชาวเสริมสวยทุกท่าน ลองศึกษานะครับ หรือลองพัฒนาลองเอาเทคนิคของการทำงานในรูปแบบของอ๊อด สมจิตต์ดู อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้านะครับ ลองศึกษาหรือพัฒนาได้ทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วอ๊อดมีน้องใหม่นะครับ มาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับ หรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อน ให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามาคอนเทนต์หรือพรีเซนต์งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับ หลายท่านมีกายภาพ มีการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามาคอนเทนต์หรือพรีเซนต์งานกันได้ทางช่องเรียว ครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ